สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Erena กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมวันนี้จะพาเพื่อนๆไปพบกับ สิบ สิ่งที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้ครับว่า PlayStation โฟร์ สามารถทำได้นะครับ
Get ready for the next battle. Battle.
อย่างแรกเลยนะครับผมวิธีสลับแอปพลิเคชันนะครับผมอย่างรวดเร็วนะฮะเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็เป็นที่รู้กันว่า PlayStation โฟร์ นะครับเวลาจะเปลี่ยนแอปพลิเคชันนะครับจะต้องกดปุ่ม Home หนึ่งทีนะครับผมเพื่อออกไปเลือกนะครับแอปพลิเคชันต่างๆนะฮะแต่มีวิธีเปลี่ยนกลับอย่างรวดเร็วอยู่นะครับผมโดยการเพียงแค่เพื่อนๆกดปุ่ม Home นะครับผมสองครั้งเท่านั้นนะครับผมก็จะกลับมาที่แอปที่เพื่อนๆเคยเปิดก่อนหน้านั้นนะครับ อันต่อมานะครับผมเพื่อนๆสามารถ stream PlayStation โฟร์ บนมือถือได้นะครับ โดยเพื่อนๆสามารถใช้หน้าจอมือถือเนี่ยแทนตัวเครื่องหน้าจอปกติได้เลยนะครับผมหลายๆคนอาจยังไม่รู้นะครับ โดยเพียงแค่เพื่อนๆนะครับโหลดสิ่งที่เรียกว่า Sony Remote Play นะครับผมก็เป็นแอปบนมือถือนะครับ โดยเจ้าแอปตัวนี้เนี่ยก็จะจำลองนะครับการใช้งานของเครื่อง PlayStation มาไว้บนมือถือของคุณเลยนะครับ ผมสามารถเชื่อมต่อจอย PlayStation โฟร์ ได้นะครับ แต่เจ้าตัวแอปนี้ก็ต้องดูรุ่นด้วยนะครับผม เพราะว่ามือถือบางรุ่นก็อาจจะยังใช้งานเจ้าตัว Remote Play ไม่ได้นะครับ ก็ลองดูกันแล้วกันว่าเพื่อนๆสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับ สามารถโหลดได้ที่ Store ของมือถือเพื่อนๆได้เลยครับ อันดับที่ แปด นะครับผมเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดเกมนะครับผมทุกเกมได้จากทุกที่นะครับไม่ต้องอยู่ที่เครื่องก็ได้นะครับผมวิธีการง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถเข้าไปที่ Store นะครับผมหรือว่าแอป พี เอส เอ็น ของเพื่อนๆนะครับบนมือถือหรือบนเว็บเบราว์เซอร์นะครับผมแล้วที่หน้าล็อกอินนะครับก็ล็อกอินเข้าไปใน Library เรานะครับจะมีปุ่มให้ดาวน์โหลดนะครับเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดลงเครื่องของเราได้เลยนะครับแต่ว่าเครื่องของเราจะต้องอยู่ที่ Rest Mode อยู่ในขณะนั้นนะครับผม อันต่อมานะครับเพื่อนๆสายฟังเพลงเล่นเกมนะครับผมรู้หรือไม่นะครับเพื่อนๆสามารถเปิด Spotify นะครับขณะเล่นเกมได้นะครับเพื่อ run ดนตรีที่เราต้องการเป็น background ด้านหลังนะครับผมก็ตามที่ Spotify สามารถทำได้เลยนะครับซึ่งก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะฮะไม่ต้องเปิดโปรแกรมอื่นอะไรให้มันยุ่งยากนะครับแต่ก็ต้องระวังด้วยสำหรับสาย stream นะครับผมที่เพลงของคุณนะฮะอาจจะโดนลิขสิทธิ์ได้และ Steam บินนะครับก็ขอให้ระวังจุดนี้เอาไว้ละกันนะครับ อันต่อมานะครับเพื่อนๆสามารถล็อกอิน Ps4 ด้วยหน้าของเพื่อนๆได้นะครับผมโดยก็เข้าไปเปิด option นะครับผมที่ Enable Face Recognition นะครับและเพื่อนๆต้องมีกล้องนะฮะติดกับ PlayStation โฟร์ อยู่ด้วยนะครับอย่าลืมเมื่อเปิด option นี้นะครับผมเครื่อง PlayStation โฟร์ ก็จะเปิดขึ้นมาทันทีที่เพื่อนๆมาอยู่หน้าเครื่องใน Rest Mode นั่นเองนะครับ อ่ะสำหรับครอบครัวนะฮะและผู้ปกครองทั้งหลายนะครับผมตัว PlayStation โฟร์ ก็มีโหมดสำหรับเด็กด้วยนะครับผมเราสามารถเปิดโหมดนี้นะฮะเพื่อสร้าง ไอ ดี นะครับผมให้กับลูกหลานนะครับผมที่อายุยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับและเรากลัวว่าเขาจะไปเอ๊ะเล่นเกมที่รุนแรงเกินเรทอะไรหรือไปหรือเปล่านะครับผมก็มี Control Kids Game Mode นะครับผมซึ่งสามารถเปิดได้ใน option นะฮะโดยเจ้าโหมดนี้เนี่ยก็จะจำกัดการเข้าถึงเนื้อหาที่ครับที่มีความสุ่มเสี่ยงนะฮะและไม่เหมาะกับเด็กออกไปนั่นเองนะครับผม อันดับต่อมานะครับผมการเซฟแบบออนไลน์นะครับ อันนี้ก็ต้องเสียตังค์กันนิดนึงนะครับผมโดยการเติม PlayStation Plus นั่นเองนะครับ แล้วเพื่อนๆสามารถอัปโหลดนะครับไฟล์เซฟเกมต่างๆของเพื่อนๆนะครับผมขึ้นไว้บนคลาวด์ได้นะครับของทาง PlayStation นะครับ ข้อดีก็คือเมื่อเราลบเกมนะครับผมหรือว่าล้างเครื่องใหม่อะไรก็ตามนะครับเซฟเราจะยังอยู่นะฮะหรือไปย้ายเล่นไปเครื่องอื่นครับเซฟเราก็จะยังอยู่เช่นกันนะครับผมโดยสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่เซฟไฟล์นะครับบนคลาวด์นั่นเองนะครับผมก็สำหรับคนที่มี PlayStation Plus นะครับผมเติมเอาไว้ก็อย่าลืมใช้บริการอันนี้ด้วยนะครับ อันดับที่สามนะครับผมเพื่อนๆสามารถดูนะครับผมรายการทีวีต่างๆบน PlayStation โฟร์ ได้นะครับเหมือนกับเป็น Smart ที วี หรือว่า Smart Box กล่องถ่ายทอดสดอะไรได้ดีๆได้เลยนะครับผมซึ่งก็มีแอปมากมายให้ดาวน์โหลดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Amazon นะครับผม Netflix Hulu นะครับผมและอื่นๆอีกมากมายนะครับผมรวมไปถึงถ่ายทอดสดกีฬานะครับแล้วก็สิ่งอื่นๆนะครับเต็มไปหมดเลยนะมีหนังให้ดูด้วยนะครับผมก็สำหรับคนที่ใช้งานนะฮะอย่าลืมลองดูก็ได้นะครับผมเผื่อที่จะไม่ต้องสลับแอปกล่องจากหน้าจอไปมานะครับสามารถเปิดจาก PlayStation โฟร์ ได้เลยเช่นกันครับ อันดับต่อมานะครับผม PlayStation โฟร์ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไปเปิด Option นะครับ Operate พี เอส โฟร์ with Voice นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถสั่งการใช้งานเจ้า PlayStation โฟร์ ผ่านไมโครโฟนได้เลยนะครับผมเพียงแค่พูด PlayStation นะครับผมเรียกมันขึ้นมาแล้วก็พูดคำสั่งที่ต้องการไปนะครับ แต่ก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมอาจจะเป็น PlayStation Open PlayStation Shutdown PlayStation Rest Mode PlayStation ก็จะเข้าหน้าโหมดนั้นให้เลยนะครับ หรือ PlayStation Open God of War มันก็จะเปิด God of War ให้เรานะครับผมค่อนข้างสะดวกสบายทีเดียวฮะอยากให้เพื่อนๆไปลองใช้ดูนะครับ อันดับสุดท้ายนะครับ อาจจะเป็นสำหรับแฟนพันธุ์แท้โซนี่นิดนึงนะครับผมก็คือคุณสามารถใช้ Vita นะครับผม พี เอส Vita นะครับในการเล่น PlayStation โฟร์ ได้นะครับ เหมือนกับเล่นผ่านมือถือนะครับผมแล้วก็สามารถใช้ controller บน Vita ได้เลยนะครับสำหรับเจ้าฟังก์ชันนี้นะฮะใครที่มี พี เอส Vita นะครับผมลองไปเล่นดูก็ได้นะฮะดีกว่าปล่อย Vita ทิ้งไว้เฉยๆนะครับเพราะว่า Vita ก็สามารถถือไปเล่นตรงไหนของห้องก็ได้ใช่ไหมอ่ะมีหน้าจอให้ด้วยนะครับ สะดวกสบายเหมือนกันนะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะยังไงนะฮะเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปของทาง Erena ของเรานะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะนะครับผมจะได้ไม่พลาดวิดีโอนะครับหรือคลิปหรือว่าอะไรก็ตามที่ดีๆอย่างนี้นะครับผมซึ่งทาง Erena ก็จะมีมาให้เรื่อยๆแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ